โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่เช่นเคยอีกแล้วนะครับวันนี้นะพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบใหม่ที่จะเข้ามาในอัปเดต 9.0 นะครับตอนนี้เนี่ยได้มีการปล่อย sneak ใหม่มาอีกแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยปล่อย sneak เยอะมากเลยหรือว่าอาจจะอัปเดตเร็วๆนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูนะเดี๋ยวต้องรอดูแต่ว่าอาจจะอีกพักนึงก็แหละแต่คงไม่นานเกินรอแล้วกันเอาอย่างนี้
อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้นโดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วยโดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นแต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกันโดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกมปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้นใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ
โอเคก็ไม่เสียเวลานะครับเราไปพูดถึงในส่วนของตัวเขาเรียกว่าข้อมูลและระบบใหม่เลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นในปกคลิปหรือว่าในชื่อคลิปเลยนะครับว่าระบบใหม่ที่จะเข้ามาในอัปเดต 9.0 เนี่ยคือระบบเทรดนั่นเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็มีคนที่รอแล้วก็มีคนที่ไม่ได้อยากให้มันมาเร็วสักเท่าไหร่นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปลงในส่วนของรายละเอียดเลยนะครับว่าตัวของระบบ trading เนี่ยจะมีอะไรบ้างและสามารถเทรดอะไรได้บ้างมีอะไรติดไปบ้างนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เขาไม่ได้บอกมานะครับว่า trading will be coming on update 9.0 นะครับระบบเทรดเนี่ยจะเข้ามาในอัปเดต 9.0 นะครับ You will be able to trade ครับคุณสามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ unit ต่างๆได้ gift item นั่นเองแล้วก็จะมีพวก reroll ที่ซื้อนะครับแล้วก็ skin ต่างๆแล้วก็เป็น familiar นะครับผมโอเคเริ่มแรกเลยนะครับในส่วนของตัว any limited unit นะครับสำหรับ unit เราสามารถที่จะเทรดได้นะครับผมถ้าเป็น unit ที่เขาเรียกว่ามีจำนวนจำกัดเขาใช้คำแบบนี้นะครับผม ลักษณะการ limited unit พี่คิดว่านะพี่คิดว่ามันคือการที่มันจะมี unit บางตัวที่เขาเรียกว่า มันจะมีวันบอกนะหรือว่า date obtain ข้างล่างขวานะถ้าตัวไหนมี date obtain นั่นหมายความว่าตัวนั้นเนี่ยจะเทรดได้นั่นเองครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัวนั้นไม่มี date obtain ข้างล่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่าอาจจะเทรดไม่ได้นะตอนนี้นะคือเราปักไว้ว่าแบบนี้ก่อนแต่ในอนาคตเราไม่แน่ว่าตรงข้างล่างเนี้ยมันอาจจะมีบางตัวที่เอาออกหรือเอาเข้านะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็คือระดับ Secret เนี่ยเราสามารถเทรดได้นะเราสามารถเทรดในระดับ Secret ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีพวก อย่างตัวพวก Shiny เนี่ย Shiny Mythic เนี่ยน่าจะเทรดไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มี Date Obtain แต่อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีแต่ถ้าเอาตอนนี้ที่เอาชัวร์สุดนะครับคือระดับ Secret ขึ้นไปสามารถเทรดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือตัว Shiny นั่นเองนะครับประมาณนี้นะเมื่อเวลาเทรดแล้วอะไรติดไปบ้างอะไรหายบ้างนะครับโดยเวลาเราเทรดแล้วเนี่ยเราจะเสีย buff นั่นเองหรือเสียนิสัยนั่นเองนะครับผมสมมุติว่าถ้าพี่เทรดเอสคานอให้อีกรหัสหนึ่งเนี่ยเอสคานอตัวนั้นเนี่ยจะทำการลบนิสัยนั้นทิ้งนะครับก็คือไม่มีติด Monarch ไปนะแต่ว่าในเรื่องของ ดาวจุติหรือ EVO เนี่ยน่าจะติดไปด้วยนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นกำชับมาสิ่งที่จะหายไปในการใส่ของตัวละครเนี่ยก็คือนิสัยนะครับมี skin ที่สวมใส่อยู่แล้วก็ familiar ที่สวมใส่อยู่จะถูกนำออกนะครับนำออกนี่คือไม่ได้หมายถึงลบนะแต่หมายถึงว่า ก็เลิกสวมใส่แล้วก็เอาไปแค่ตัว ส่วน Familiar กับ skin เนี่ยก็จะอยู่ที่เรานั่นเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า any giftable item นะครับ ในส่วนของ giftable item เนี่ยจะอยู่ใน store นะ สมมุติว่าน้องๆบางคนเนี่ยอยากซื้อ value bundle หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยสามารถที่จะ give ให้เพื่อนได้เป็นระบบเทรดในเกมเลย โดยที่เราไม่ต้องส่ง game pass หรือ game code อะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถที่จะเขาเรียกว่ากดเทรดได้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเขาใช้คำว่า purchase reroll นะครับ อันนี้เนี่ยต้องระบุชัดเจนนะ คือว่าเขาพูดคำว่า purchase trade reroll หรือว่า reroll ที่เราซื้อมา reroll ที่เราซื้อมาในกรณีนี้ก็คือการที่ซื้อผ่านโดยการใช้ Robux นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการเทรด reroll นะเทรด reroll เนี่ยมันจำกัดที่ว่าเราเนี่ยจะต้องเป็น reroll ที่ซื้อเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าเราฟาร์มไปขายได้นะครับ ฉะนั้นหลาย ๆ คนที่เป็นห่วงว่ากลัวเกมตลาดจะระเบิดนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีการควบคุมนะ ไม่ใช่ว่าเทรดอะไรก็ได้นะครับผม โอเคไหมต่อไปนะครับในส่วนของ skin นะครับ skin ก็คือเขาใช้คำว่า any skins เลยนะครับผม โอเคไหมเขาบอกว่า skin ใด ๆ ก็ตามสามารถเทรดได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น limited non limited สามารถเทรดได้หมดเลยนะครับผมสำหรับใครที่หา skin อีชาอยู่นะ ก็ราคาหุ้นน่าจะขึ้นนะ เออหรือว่า Soul Tracer เนี่ยก็สามารถที่จะเทรดได้เหมือนกันนะครับ ตามที่เขาระบุไว้นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยพี่จะแนะนำเล็กๆ น้อยๆนะสำหรับใครที่ทำ quest Soul Tracer อยู่นะครับ ถ้ามีรหัสรองเอารหัสรองแลก Soul Tracer ไว้ก่อน 1 อันนะครับ แล้วก็รหัสหลักเนี่ยแลกไป reroll ให้หมดเลย อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ reroll 60 อันแล้วเราก็จะไม่พลาดตัวของ Soul Tracer ด้วย เออ อันนี้คือ trick เล็กๆ น้อยๆนะ ถ้าจากสิ่งที่เขาพูดมาคือเรื่องจริงนะครับผม โอเคไหมนะครับผม แล้วก็ต่อไปอันสุดท้ายนะครับในส่วนของตัว Familiar นะครับ Familiar นะครับเขาบอกว่าสามารถเทรด Familiar ได้ทุกตัวนะครับ any Familiar เลยนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า will keep their corruption stat reroll แล้วก็ต่างๆนะครับผม ก็อย่างกรณีที่ถ้าสมมติว่าพี่จะเทรดนกอ้วนให้กับน้องๆเนี่ย ก็คือพี่สามารถทำได้เลยโดยที่ตัวของ stat เนี่ยมันจะเหมือนเดิมนะ คือมันจะไม่ได้สุ่มใหม่นั่นเองนะครับผม สมมุติว่าพี่จะเอาให้ตัวนี้ใช่ไหม สมมติน้องๆรับไปปุ๊บ น้องๆจะได้เลย blast 4.9% damage 18%อัตรา cri damage 7%อัตราระยะ 21%อะไรก็ว่าไป ตามนี้ก็คือติดไปทั้งการสุ่ม roll แดงแล้วก็passive ของมันเลย โดยที่มันไม่ได้สุ่มใหม่นั่นเองนะครับ เออ อันนี้ดีนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นพ่อค้าพ่อขายหรืออะไรก็ในลู่ทางตรงนี้คือตัวนกอ้วนเนี่ยพี่ว่าอนาคตถ้าเกมมันไปไกลๆเนี่ยนกอ้วนอาจจะเป็นอีกหนึ่ง Familiar ที่อาจจะทำเงินได้ดีนะ เออ อันนี้ก็ต้องลองศึกษาดูนะครับผม ประมาณนี้สำหรับในส่วนของระบบเทรดส่วนตัว อ่ะ เรามาให้ความเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับระบบเทรดหน่อยจริงๆเนี่ย พี่อย่าคิดว่าจริงๆระบบเทรดเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการควบคุมมากกว่านะครับ เพราะว่า อย่างตัว Anime Defender อย่างที่หลายๆคนก็ได้เห็นกันคือระบบเทรดเนี่ยมันเอื้อเกินไปนะ มันมีค่าเงินกลางที่หาได้เรื่อยๆ แล้วก็มันสามารถที่จะโยกไปโยกมาได้ทำให้ตลาดมันระเบิดไวนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Anime Vanguard หรืออย่าง Anime Adventure หรือ AA เนี่ย พี่มองว่าคือระบบเทรดเนี่ยมันเอาไว้สำหรับการที่โอเคมันก็มีการซื้อขายนอกจริง แต่ว่ามันไม่ได้เอื้อกับการแบบว่าเทรดของทุกอย่างในเกม ไม่ใช่ว่าเราใช้เงินในการแก้ปัญหาได้หมดอะไรเงี้ยนะ มันก็ยังพอมีที่จะแบบว่าได้ฟาร์มบ้างได้อะไรบ้าง แต่ว่าระบบเทรดเพิ่มเข้ามามันก็อาจจะเรียกได้ว่าสบายขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ คืออย่างน้อยอ่ะก็ยังดีที่ว่านิสัยก็ไม่ติดหรืออะไรไม่ติดอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเลเวลขั้นต่ำที่เขาแจ้งเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเลเวลขั้นต่ำในการเทรดก็คือเลเวล50 นั่นเอง ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะนะเลเวล50 จริงๆ ถ้าฟาร์มช่วงคูณ 2 แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับผมประมาณนี้ ก็โอเคครับ พี่ว่ามันไม่ได้แย่เลยครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าที่ลงทุนใช่ไหมบางทีเนี่ยคนที่เล่นหรือเขามาหาตังค์หาค่าขนมเนี่ยเขาก็จะได้แบบว่าก็มาสนใจมาลองเล่นเกมนี้ดูอะไรเงี้ยฐานผู้เล่นก็จะเยอะขึ้น ใครที่เขาชอบหรืออินกับเกมนี้จริงๆ มันก็อาจจะมีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เกมเติบโตต่อไปนะครับผมแล้วก็ทิศทางอนาคตอะเรื่อง remodel เขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจะ remodel เป็นส่วนใหญ่แล้ว ฉะนั้นก็โอเคนะ ก็ถือว่ารับได้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีความมั่นคงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว spoil นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือในส่วนของตัวชิโร่ที่มาจาก Fate Stay Night นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้ก็ทำการ spoil ออกมาพร้อมกับระบบ trading นั่นเองนะครับผมเป็นภาพเล็กๆอยู่ตรงข้างล่างนั่นเองนะครับเป็นธาตุ Holy นะครับผมตัวนี้ก็เหมือนเขาบอกว่าเป็น Archer ใช่ไหมแต่อาจจะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆพี่ก็ไม่ใช่แฟน Fate อันนี้ก็ไปถามคนในไลฟ์มานะเห็นเขาพูดกันประมาณนั้นนะครับอันนี้ใครเป็น fanboy Fate ก็ลองมาขยายความได้นะว่าทำไมชิโร่คนถึงอวยหรือว่าทำไมคนถึงชอบอะไรแบบนี้นะเผื่อพี่จะไปดูบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะสำหรับตัวของ unit มีแค่โชว์หน้าตามันนิดๆหน่อยๆแล้วก็หลักๆก็จะเป็นระบบเทรดนั่นเองนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีครับ